หลักๆเลยของการทำ Droprich ขึ้นมานะอันนี้คือความจริงเลยนะเอาความจริงเลยนะนะคือมันเป็นอย่างนี้ ตอนที่ผมทำอาหารเสริมของตัวเองอาหารเสริมอาหารเสริมผู้ชายนะโอเคทุกคนที่มาสมัคร มาสมัครกับผมเนี่ยไม่มีใครลงทุนเลยสักบาทเดียวเข้าใจไหมเข้าใจคำว่าไม่ไม่มีใครลงทุนแม้สักบาทเดียวไหมและทุกคนเนี่ยแม่งมีรายได้ตั้งแต่หลักสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นสูงสุดคือแปดแสนบาทต่อเดือนโอเคนึกภาพตามแปดแสนบาทต่อต่อเดือนสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อก็คือว่าสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อคือว่าคนคนนั้นสามารถประสบความสำเร็จได้โดยไม่เกี่ยวกับเงินนะไม่เกี่ยวกับเงินเลยนะสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อคนคนนั้นสามารถประสบความสำเร็จได้ถ้ามันเรียนรู้ถูกคนเข้าใจปะ?